โบ AF นะคะซึ่งก็มีน้องเขาขอมาเหมือนกัน
อืม
สลับกันไปที่อะไรนะป่วน
สืบสวนป่วนรัก
เออสืบสวน
เออ
ป่วนรักน้องเขาก็เล่นด้วยนะคะเขาก็ถาม
ค่ะ
อ่า
ถ่ายถึง character แล้วก็รวมถึงเขาบอกมีหนุ่มมาจีบ
อืม
แต่จะเป็นใครว่าเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์จากน้องโบ
อ๋อ
AF กันเลยค่ะ
จ้ะ
เป็นสาวที่ เจนชีวิตแล้วก็เป็นโคโยตี้
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้สิ่งที่ต้องการ แล้วก็แต่จริงๆก็พอเราเจอความรักเนี่ยเป็นอะไรที่จับต้องได้บอกว่าคนที่จะจับต้องได้เพราะเราต้อง สู้ชีวิตต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือร้ายเลยใช่ไหมคะ
ไม่ก็ไม่ได้ร้าย
อืม
ไม่ได้ร้ายมากค่ะ แต่ว่า ยังไม่ได้ลองเล่นแต่เท่าที่อ่านบทมาก็ ท้าทายนิดนึง แต่ว่าก็ไม่น่าจะยากเกินไป แต่ว่าต้องไปฝึกพลิ้วก่อนนะทำให้พลิ้วทำให้พลิ้วค่ะ
อืม รับรวมกับพี่แดนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ยังไม่ได้
ได้ไหม
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับพี่เขามาก่อนก็แล้วก็ โหเท่าที่ทราบมาพี่เขาก็เก่งมาก ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ยินดีมากที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่เขาค่ะหวังว่าพี่เขาจะได้สอนมา
อืม เขาไม่ได้เป็นพระ เขาไม่ได้เป็นพระเอกเลยนะครับเป็นผู้จัดด้วย
ใช่
อืม
เกรงนะ <laughs> เกรงแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าฉากแรกด้วยกัน ก็ตื่นเต้นก็หวังว่า ฝากเนื้อฝากตัว แล้วก็หวังว่าทำได้ตามที่พี่ๆเขาต้องการนะคะ
มีเตรียมขอวิชาบ้างหรือยังคะเพราะว่าแบบมือเก่งทั้งนั้นเลยทั้งพี่แดนทั้งพี่ธัญญาพี่อ่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
โห ก็ กะจะ งัดกำลังภายในออกมาให้หมดบอกแล้วต้องไปฝึกพลิ้วฝึกพลิ้วฝึกพลิ้ว
อืม
แต่ก็หวังว่าพี่ๆเขาคงจะสอนเราได้เยอะแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์นี้ไปค่ะ ก็เพราะว่า เป็นการพลิกบทบาท
อืม
ในด้านดีในด้านทำให้โบจะ พัฒนาฝีมือในการเป็นนักแสดงมากขึ้นด้วย
อืม มีตอนบวงสรวงแอบอธิษฐานอะไรไหมคะ
อุ้ยอาหารเยอะแต่โบถือเคสห้ามบอกเพราะบอกเดี๋ยวไม่เป็นจริ
อ๋อ
ง <laughs> ใช่
นอกจากเรื่องนี้มีเรื่องอะไรอีกไหมคะตอนนี้
ตอนนี้มีเรื่องเขาชื่อกานต์เพิ่งปิดกล้องไปค่ะ แล้วก็มีเรื่องแฝดนะยะใช่ค่ะ
อืม อืม
ก็ทางช่องสามเหมือนกัน
เอาดีทางละครเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ถ้าได้ก็ดีค่ะ <laughs> ก็ชอบค่ะชอบสนุกดีเพราะว่ามันได้เปลี่ยน
อืม
character ทุกวัน แล้วก็ได้ท้าทายตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆทุกวันค่ะ
ติดใจงานละครเลยไหมคะ
ค่ะติดใจค่ะติดใจมากงานละครเนี่ยชอบชอบนะคะ
อืม ถึงงานเพลงเลยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยงานเพลงตอนนี้ทางผู้ใหญ่ที่บริษัทก็บอกว่าตอนนี้โฟกัสทางละครไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้คิวก็7 วันให้ละครหมดเลย ก็แล้วสำหรับโบเองบอกว่าคนเราถ้าจะทำอะไร ทีละอย่างดีกว่าทำหลาย
อืม
ๆ อย่างออกมาเดี๋ยวไม่ดีสักอย่างเลย แต่ว่าทำถ้าเราโฟกัสไปจุดใดจุดหนึ่งมันจะยิ่งดีงานจะยิ่งดี
อืม อืม อืม
แล้วก็อยากจะเต็มที่กับตรงนี้ค่ะ ในเมื่อโบว่าเราได้รับโอกาสนี้มาแล้วโบก็อยากจะทำให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ทำให้เขารู้สึก ดีนะที่เราเลือกคนนี้มาเล่นเป็นบทนี้ไม่ผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อีกสองเรื่องเนี่ยก็คือถ่ายทั้งสองเรื่องถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้พร้อมกันเลยก็คือแฝดนะยะ แล้วก็สืบสวนป่วนรักค่ะ
อืมไม่แบบเหนื่อยหรือว่ายังบ้างเหรอคะอะไรเงี้ยสองเรื่องพร้อมกัน
ไม่อะค่ะยังไม่เหนื่อย ยังสนุกอยู่
พูดถึงเขาชื่อกานต์มันมีข่าวมาว่า
<laughs> ค่ะ ว่า
โป๊บจีบเรา
ข่าวไหน
มันมีข่าวมา
ไม่มี ข่าวไหนไม่มีเลยพี่โป๊บน่ารักเป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเวลาเราเล่นกันอ่ะมัน
อืม
พี่เขาบอกมันมี chemistry ซึ่งมันเล่นแล้วดูสมจริงสมจังแล้วก็คือในเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นสามีภรรยากันก็แรกๆเราก็เขินอุ้ยแบบเขินกันอะไรอย่างนี้แต่ไปมาแบบก็
ค่ะ อืม อืม เออเอออืมอืม
เล่นกันจน
ชินแล้วจนแบบคุ้นเคยกันอะไรอย่างนี้
ชินแล้วแล้วก็ ใช่แล้วก็พี่โป๊บอกเห็นโบเป็นน้องชายอ่ะคือเขาคือถ้าแบบพอ cut
อืม อันนี้จะเป็นน้องสาวก็ไม่ใช่
คือตอน action อุ้ยรักเลยฉันรักเธอพอ cut เป็นยังไงจะ
นั่นแหละอืม
แบบกัดกันอย่างกับแบบเหมือนเด็กผู้ชายอะพี่โป๊บอกเห็นเป็นน้องชายก็ไม่มีพี่โป๊ไม่ได้จีบหรอกไม่รู้จากไหนเนี่ย <laughs> ไม่มีเลยค่ะพี่โป๊น่ารักเป็นสุภาพบุรุษมากจะเล่นอะไรก็ต้องแบบขอโทษแบบเอ้ยขออนุญาตนะอะไรเพราะว่าในบทจะมีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันเยอะค่ะ
เขามีท่าทีไหมเขามีท่าทีจีบบ้าง อืม ไม่มีโอกาสเลยเหรอ
ไม่มีโอกาสอะไรคะ
ไม่มีโอกาสพัฒนาอนาคตข้างหน้าจะแบบแฟนกันเลย
โอ้ยตอนนี้ต้องเรียก พระโป๊บต้องเรียกหลวงพี่แล้วเนอะต้องไม่ใช่พี่โป๊บอาจารย์ขอโทษค่ะใช่ก็
ครับผม งานหลวงพี่
มันคงไม่มีหรอกเพราะว่าเหมือนแบบเป็นน้องพี่โป๊บเลยอ่ะ
อืมคิดว่าคนข่าวมาได้ไงคะคนมากับคู่เราสองคน
คงเป็นเพราะว่าเราเล่นกันสมจริงไง
บทบาทด้วยหรือเปล่าอื
เล่นกันสมจริงสมจังจะเป็นยังไงต้องไปดูในเขาชื่อกานต์นะคะ
ม อืม
แต่ว่า อย่างที่อย่างเขาบอกว่ามันมี chemistry คือเราเล่นแล้วเราคือรับส่งกันแล้วมันเชื่อว่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคนอินมั้ง
อืม
100% ค่ะ
เขาก็โสดเราก็โสดนะ
แต่ไม่มีแฟนค่ะ
พระท่านก็โสดเราก็โสดนะอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอย่าให้ อย่าเล่นถึงหลวงพี่เลยค่ะเล่นหลวงพี่สเปคเหรอไม่มีถ้าใช่ก็คือใช่เพราะว่าถ้าคุยกันถูกคอแล้วก็
เนี่ย อืม
เข้าใจกันอ่ะมันก็ใช่แต่ว่า มันก็คุยไปเรื่อยๆมากกว่าศึกษา ก็ ใครเข้ามาแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนไปก่อนแล้วก็ขอดูทุกคนไปก่อนยังไม่
แล้วพร้อมบอกแน่นอนนะ
ค่ะรอให้พร้อมก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เวลานอนนี่ยังจะไม่ค่อยจะมีเลย <laughs> จะเอาเวลาไหนมามีแฟน
อืมโอเคนะฝากละครเรื่องนี้
ค่ะยังไงก็ขอฝากละครเรื่องสืบสวนป่วนรักด้วยนะคะเป็นการพลิกบทบาทของโบ ครั้งใหญ่แล้วก็ยังไงก็อยากจะให้ฝากติดตามชมได้ทางทีวีไทยทีวีสีช่อง 3นะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อะไรใหญ่